สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายหม่ཾ ชาแนลค่ะ นี่เป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ อาบน้ำให้น้องใบบุญเสร็จแล้วนะคะ มาเล่นดินกันนะคะ ขุดดินให้น้องใบบุญเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ เย็นสบายมากเลยนะคะ ช่วยพ่อแล้วนะ
นี่โอ้ดูดิ
ช่วยพ่อแล้วนะ
อะไรไปบนนี้เล่นไปว่านุ่นดินทรายนุ่น
ขุดดินรอให้เล่นไม่เล่นนะคะ อยากเล่นกับพ่อนะคะ โอ้ยขาหลัง
ดูสิไปบน ดู มาหาเรื่องอะไรอยู่นี่ดูสิดูสิดูเด็กหาเรื่องสิ เด็กมันหาเรื่องนี่เด็กน้อยนี่
เล่นดินนะคะ จะได้เย็นๆนะคะ
ใบบุญนี่ ใบบุญยะ พอทำความสะอาดกันแป๊บเดียวลูก
อยากเล่น เล่นดินแล้วพ่อก่อนลูก เล่นตรงนี้ นี่ขุดดินให้เล่นนะ เล่นเลย ถอยไปเตะแล้ว <laughs> ถอยมาเตะพ่อแล้ว
ถอยอะไรมาไกลขนาดนี้ดูสิถอยมาสิ ดูถอยมาสิเออเหยียบขา ถอยมาเหยียบทำไมแม่นจังขาเลย ดูยิ้มด้วยยิ้มด้วยถูกใจ
<laughs> ยิ้มได้แกล้งพ่อนะคะ
หน้าตาถูกใจ
ยิ้ม เล่นดินละ เล่นดินละ ไอ้บุญ ถอยแล้วพ่อถอยหลังแล้ว
อย่ามาหาเรื่องพ่อนะพ่อตีนะ
ถอยถอย
ดูสิถอยมาสิดูถอยมาสิ
เตะ
ถอยมาทำอะไร ฮะเด็กน้อย ดูสิ จะเบียดใส่เล็กแหมฉลาด อย่ามาถอยไปบุญไม่บุญอย่าดูเฉย ดูดูดู หาเรื่อง เดี๋ยวเรามาทำบ่อโคลนเล่นกันดีกว่า ไปบุญ เดี๋ยวพ่อพาทำบ่อโคลนเล่นตรงนี้ดีกว่าป่ะ มันเล่นทีเผลอดิเด็กคนนี้นี่มันเล่นทีเผลอนี่
อ่า
มันเล่นทีเผลอ มันเล่นทีเผลอคนนี้ดิมันเล่นที่พ่อเผลอ หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะไปบุญ ไอ้อย่าเร็วไปรู้เรื่องไปบุญ ไอ้อย่าทำเป็นคนเด็กไปรู้เรื่องเดี๋ยวไอ้รู้เรื่องไอ้หยุดก่อนไปบุญ ไปบุญ เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันก่อนดิหยุดก่อนหยุดดูสิ ดู ดูถูกใจมีคนเอาเพื่อนมาเล่นด้วยดูหน้าตา เดี๋ยว บอกให้คุยกันก่อน เดี๋ยว ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวจะพาทำบ่อโคลนเลยตรงนี้ มาจบให้พ่อสิ ถอยไหม
แม่ค่ะ
ถอยไหมไม่ถอยถอย
ทำโบกโคลนให้น้องใบบุญเล่นนะคะ พี่เอกจะเติม มาดูน้องใบบุญเล่นโคลนกันนะคะ พอกตัวแล้วนะคะ เตะโคกในนี่เลยโบกโคลน นี่ก็ก็ติดเลยนะก็ ปะแล้วนะคะปะแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนน้ำเยอะเกินไป เปิดน้ำมาก่อน
ไปเลย
เล่นแล้วเล่นแล้วไปแล้วน้ำเยอะเกินไป ทำเจดีย์ทรายดีไหมเนี่ย
โคลนพอกตัว ขาตื้อ
อะไรครับ ขาจะมาเหยียบอะไร ดูสิมาเหยียบก้นคน จับเหยียบเหยียบขาคนดิไอ้บุญ ดูสิดูดูดูงวงเล็กๆสิ ออกไปนู่นอย่าเข้าไปเล่นด้วยออกไปนู่น ออกไปนู่น ออกไป ไม่เข้าดีกว่า เข้าทางนี้ดีกว่า เดี๋ยว
ปะโคลนก่อนนะคะปะโคลนนะคะ
อากาศร้อนครับวันนี้อากาศร้อนจะทำเป็นโบกโคลนครับทำ ดูอยากเล่น อยากเล่น
ปะแล้วนะปะแล้ว <laughs> ปะใส่แล้ว อะ
ไม่กินหรอกเล่นเฉยๆไม่ต้องกินโคลนหรอก
<laughs>
ออกไป ไม่ให้เล่น ออกไป ไปบุญ โกรธ โกรธพ่อ โกรธ
เต็มตัวแล้วนะคะเต็มตัวแล้ว
ไป มาทำใส่เหล็กยังไง ใบบุญถอยไป ใบบุญเอ๊ะมาทำใส่เหล็กยังไงไม่ไหว ไปไปไป
นี่เป็นการพอกโคลนนะคะ บำรุงผิวนะคะ <laughs> เป็นครีมบำรุงผิว <laughs>
อันนี้เขาเปิดชมดูได้เลยใช่ไหม
เต็มตัวแล้วนะคะ พอกโคลนเต็มตัวแล้วนะ <laughs> โอ้หนีไปแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้ว
หยุด
หยุด
โอ้ชนโอ้ชนไปไปอยู่
โอ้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 ตีลังกาตีลังกา
ไหนครับนี่ครับ
ดูพี่ขาวนะพี่ขาวของเรานะคะ
หนีไปไหน ดู โอ้ชนโอ้ชนกูเบรกไปอยู่ ดู
โอ้โอ้โอ้โกรธแรงโกรธแรง
ดู โมโหโมโหพ่อแกล้งโมโห อันนี้เป็นการพอกโคลนให้น้องให้น้องร่างกายเย็นสบายนะครับเพราะว่าเนี่ยอากาศร้อน ขาวจะมาพอกด้วย
ขาวสามรอบแล้วขาวอยากพอกด้วยขาว โอ้วิ่งไปแล้วนะคะวิ่งไปแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีการทำบ่อโคลนเสร็จก็จะพอกผิวให้ น้องเขาเขาจะได้เย็นสบายผิวได้สวยงามครับแต่น้องรู้สึกว่าถูกใจครับวิ่ง ดู ดู
<laughs>
เขามีของขายกล้วยไหมครับเดี๋ยวมีอาหารนั่งมาเรื่อยดิ
กัด กัด
เดี๋ยวเอากล้วยป้อนครับมีกล้วยนั่งเอากล้วย
พอกได้เยอะแล้วนะคะตอนนี้
หาคนต่างแย่งกันเล่นครับ ไป ไม่ให้เล่น ของพ่อดูสิ ดูสิ ดู
โคลนแห้งหมดแล้วลูก เออเต็มเลยนะคะเต็มตัวเลยนะคะ ไม่อยากเล่นดูขาเล็กๆดูขาขา <laughs>
มานี่
หลักกินกล้วย <laughs>
ถูกใจถูกใจใบบุญ ถูกใจทายพ่อยัง ทายพ่อยัง อันนี้มีมีตรงไหน มาลงมา
เล่น อ้าวว้า มีแต่โคลนเลยนะคะมีแต่ดินเลยนะคะ
ลูกเยงพ่อ ไป ไปให้เล่น
แม่เหมยไม่ช่วยแล้วแม่เหมยไม่ช่วยแล้ว
โอ้ยบุญ ดูสิ ดูสิเราจะผ่านมากดคนอื่นเขา โอ๊ย ไม่ ลูกสาวพ่อนี่เล่นอะไรพี่เรียนนี่คนนี้นี่ อุ้ยดูสิ
นอนแล้วเนี่ยเย็นสบายแล้วหลับแล้ว
นอนแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว
นอนแล้วนะคะนอนแล
หลับ้ไปง่ายๆอย่างเงี้ยดูสิ
ว <laughs>
นอนนอนนอน
เย็นสบายเลย
ตอนนี้ก็น้องใบบุญของเรานอนแล้วนะครับพักผ่อนเย็นสบายครับเย็นสบาย
ได้โพกโคลนเย็นสบายเลยนะคะ <laughs>
ใจครับถูกใจ ถูกใจเด็กของเราครับ
อืม
ลุกไหวๆครับ
<laughs> ติดโคลน
เป็นไงเป็นไงได้อาบโคลนถูกใจไหมถูกใจ
ทับพ่อเลยนะคะนี่
เอาละครับถูกอกถูกใจครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเล่นโคลนกับใบบุญครับวันนี้ครับดูสภาพครับอยู่แบบนี้สงกรานต์ครับเล่นก่อน ดูว่าถูกใจครับถูกใจ
<laughs> ดูเราไปบุญของเรานะคะเล่น
ถูกใจ วันนี้ก็ขอจบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปสนุกๆของเราด้วยครับระหว่างพ่อกับใบบุญครับเล่นโคลนครับ บอกโคลนดูดูดูยังยังยังติดใจไม่อยากลุกครับยัง ดูยังยังจะมาทับพ่ออีก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับฝากให้กำลังใจเราด้วยสวัสดีครับ